การเปลี่ยนคลัตช์นะครับการเปลี่ยนคลัตช์ของ เครื่องยนต์ พ่นยาแบบตั้งพื้น CWP ยี่สิบหก ES หรือเครื่องพ่นยาสะพายหลังนะครับกลุ่ม เจ็ดหกเจ็ด ยี่สิบหก ซีซี สองจังหวะนะครับซึ่งจะมีคลัตช์ อยู่ด้านหลังเครื่องนะครับอยู่ด้านหลังเครื่อง เพื่อมาเชื่อมต่อกำลังกับเบ้าคลัตช์ ที่จะอยู่ที่ปั๊มนะครับ ใช้งานไปก็จะมีการสึกหรอนะครับคลัตช์ก็อาจจะ ผ้าคลัตช์ก็จะหมดลงนะครับได้ นะครับอันนี้คือลักษณะของ คลัตช์ที่หมดแล้วนะครับอันนี้คือของใหม่นะครับนี่คือของใหม่ มี มีผ้าคลัตช์อยู่นะครับเห็นอยู่นะครับ แต่ว่าตัวนี้ใช้มาได้ได้สักพักหนึ่งละ ก็ผ้าคลัตช์ก็จะหมดนี่เหลือเป็นเหล็กนะครับแล้วนะครับ ทีนี้การที่เป็นเหล็กเนี่ยเวลา เวลาทำงานเนี่ย คลัตช์ก็จะอยู่ในตำแหน่งนี้แล้วก็จะมีเบ้าคลัตช์ เวลาเร่งเครื่องคลัตช์ก็จะกางออกเพื่อมาจับกับเบ้าคลัตช์นะครับแล้วก็พากันหมุนไป พากันหมุนไปให้ปั๊มทำงานไปนะครับ อพอใช้งานไปมันก็จะหมดลงได้นะครับ เราก็จะต้องเปลี่ยนคลัตช์กัน ถ้าทำได้เองเนาะก็จะสะดวกขึ้นนะครับก็จะไม่ยากเราลองทำกันดู นะครับ เครื่องไม้เครื่องมือก็คงจะมี บล็อก หรือประแจเบอร์สิบเจ็ดนะครับประแจเบอร์สิบเจ็ดผมใช้เป็น สาม สามขานะครับแล้วก็ ประแจเบอร์สิบนะครับ บล็อกหัวเทียน แล้วก็ เชือก ผูกรองเท้านะครับหรือเชือกอะไรก็ได้เส้นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเริ่มกันเลย อ่าก่อนอื่นเลยนะครับก็ต้องถอดชุดปั๊มออกก่อนนะครับ โดยการขันน็อตสี่ตัวนะครับ ยกเครื่องลงออกมาจากแท่นแล้วมันจะง่ายขึ้นนะครับทำอะไรก็สะดวก น็อตสี่ตัวนะครับขันออก อ้าวพร้อมแล้วนะครับ อ่ามาเปลี่ยนคลัตช์เลยกันเลยนะครับ อ่าก็จะมีน็อตอยู่สองตัวนะครับเบอร์สิบเจ็ด สิบเจ็ด ถ้าปกติ จะขันไม่ได้นะครับเพราะว่าเครื่องจะหมุนตามนะครับ อ่าวิธี เราก็ถอดหัวเทียนออก ใช้เชือกที่เราเตรียมไว้นะครับ นี่ ยัดลงไปในช่องลูกสูบนะครับเพื่อ ดันหัวลูกสูบไว้ไม่ให้มันหมุนตามนะครับเพื่อขัดลูกสูบไว้ หมุนลงไปข้างล่างสุดซะหมุนลูกสูบลงไปนิดนึง ยัดเข้าไป เรื่อยๆ น่าจะน่าจะได้แล้วนะครับ หมุนไปซิอ่าติดละ อ่าก็ขันน็อตได้ อืมออกอย่างง่ายได้นะครับ อืม เวลาจะคลายจะจะ เอาชุดคลัตช์ออกเนี่ยก็ควรจะหงายเครื่องขึ้น เพราะว่าจะมีแหวนอยู่ข้างล่างแหวนรองแหวนรองคลัตช์นะครับ ถ้าเกิดเอียงอยู่แล้วหลุดเข้าไปในเครื่องเนี่ยเราก็จะต้องมาถอดพวกนี้อีกเพื่อว่าจะเก็บ จะเก็บแหวนออกนะครับปล่อยทิ้งไว้ไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้น จะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับระวังอย่าให้มันหลุดเข้าไปหงายเครื่องขึ้น อถอดน็อตออก จนหมดนะครับดึงขึ้น นี่ครับแหวนสองตัวนี้ถ้าหลุดเข้าไปข้างในแล้วก็ ต้องไปตามมาออกมาให้ได้นะครับ อ่านี่คือ นี่คือตัวคลัตช์ อ่านี่ออกมาแล้วนะครับคลัตช์ นี้เวลาการใส่กลับเข้าไปเหมือนเดิมเนี่ยก็ อย่าลืมนะครับต้องตรวจดูแหวนว่าอยู่ในสภาพเรียบร้อยหรือไม่ถ้าไม่ ถ้าไม่ถ้าหักไป ถ้าแบนไปนะครับอันนี้มันเป็นแหวนคลื่นนะครับ ก็ควรจะเปลี่ยนนะครับ อืม แหวนให้เรียบร้อย อืม เชือกยังล็อกอยู่ไหม ล็อกได้อยู่ก็ หมุนเลย เอา ถ้าถ้าเป็นลักษณะนี้เราก็คงต้องใส่ใหม่มันหลุดนะครับ ใส่ใหม่ อืมได้แล้ว อ่า แค่นี้เองครับนี่ก็จะเป็นวิธีการเปลี่ยนคลัตช์นะครับง่ายดาย ง่ายดายนะครับ เสร็จแล้วก็อย่าลืม อ่านี่คือเบ้าคลัตช์นะครับอันนี้คือเบ้าคลัตช์เบ้าคลัตช์นะครับซึ่งบางทีเนี่ย ถ้าเจอคลัตช์ที่เป็นเหล็กเป็นหมดแล้วเนี่ยนะครับเจอเหล็กแล้วก็เสียดสีกับเหล็กเนี่ย เอ่อเคยเจอถึงขนาดที่ว่าเบ้าคลัตช์เนี่ยขาดเลยนะครับที่มันเป็นเหล็กสีกับเหล็กเนี่ย เออเพราะฉะนั้นนะครับก็อย่าลืมนะครับตรวจคลัตช์ ตรวจคลัตช์เป็นประจำนะครับ น่าจะอย่างน้อยสักปีละครั้งนะครับตรวจดูนะครับว่า สึกหรอถึงขั้น ควรจะเปลี่ยนแล้วหรือยังนะครับ สำหรับชุดคลัตช์ของชวาลพิชญ์นะครับก็จะ ประกอบด้วยชุดคลัตช์นะครับสปริงอ่อนและยาวนะครับแล้วก็แหวนคลื่นกันคลายนะครับอีกสองตัวนะครับ เสร็จแล้วนะครับก็ประกอบเข้า ที่เดิมนะครับ น็อตสี่ตัวนะครับ ล็อกให้แน่น เสร็จกระบวนการนะครับการเปลี่ยนคลัตช์แล้วนะครับ